สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับ Soupper Sub ยังต่อเนื่องกับ Eminence เพราะเหมือนได้บอกอยากให้ทุกคนได้เห็นทุกใบ เพราะยากมากกว่าจะครบ 61 ใบครับ เพราะฉะนั้นนี่จะเป็น EP 2 ของการ์ด Eminence เซตเดียวในโลกที่ Complete Set 61 ใบ ดูได้ที่นี่ที่เดียวครับ เพราะนั้นก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ รวมไปถึงถ้าเพิ่งเข้ามารู้จักการ์ดบอลไม่ว่าจะสะสมหรือลงทุนลิงก์ข้างล่างนี่ฮะเดี๋ยวน้องเขาจะแปะไว้ให้ มันจะบอกหมดว่าถ้าเริ่มต้นต้องทำยังไง ถ้าอยากเข้าร่วมกลุ่มเบรกต้องเข้าไปที่กลุ่มไหน Line Open Chat ที่เราเคยคอยอัปเดตข้อมูลอยู่เรื่อยๆ ชื่ออะไร และข้อมูลอีกมากมาย รวมไปถึงกิจกรรมตอนนี้ที่มีอยู่ของ Forbidden Fruit และ Futera United เข้าไปดูได้และเหมือนที่บอกครับ ถ้าเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดให้ก็จะเป็นพระคุณยิ่งขอบคุณอีกรอบครับผม วันนี้กลับมางวดที่แล้วโชว์อิตาลีเม็กซิโก แล้วก็ฝรั่งเศสไปแล้วงวดนี้จะมาเริ่มที่เยอรมันละกัน เหมือนที่บอกฮะ คอมเมนต์ไว้ได้เลยว่าชอบไปไหนอะไรยังไง มาเยอรมันใบแรกที่อยู่ตรงนี้ครับ ใบเดียวในโลกอีกเหมือนกัน เด็กเก่าผีหรือเปล่าในส่วนของบาและบาเยิร์นด้วยบาเซียนชวานไซเกอร์ one of one นะ นี่ดูข้างบนดูสีก็ได้ นี่เขียนอยู่ว่า one of one ใบเดียวในโลกเยอรมันซุมี one of one สองใบ เหมือนที่บอกครับ เซตนี้มีทั้งหมด 61 ใบ ถ้าย้อนกลับไปดู EP 1 ไม่ได้พูดถึงราคาแล้วนะ โชว์การ์ดล้วนๆหนึ่งในนักเตะที่ราคาไม่เคยหวือหวา แต่ก็ไม่เคยต่ำคงเส้นคงวาตลอดครับ คือในส่วนของมิโรสลาฟโคลเซ่อันนี้ทับ5 3/5ใบนี้เหมือนจะเบรกได้นะ ใบไหนที่จำว่าเบรกได้ซุปจะพูด ถ้าไปย้อนดูเบรกเก่าๆของฝรั่งอาจจะเห็นซุปได้ใบนี้อยู่โคลเซ่3/5บาเซียเหมือนแรกเลยซื้อมาจ้ะ ราคามีช่วงหนึ่งไม่แพงเลย แล้วก็ขึ้นไปแพงมากเลยตอนนี้โดนปลดแล้วอาจจะกลับมาเซ็นก็อาจจะลงมาถูกใหม่หรือเปล่า คือในส่วนของโอลิเวอร์คานทับ10 5/10โอลิเวอร์คานตำนานหน่อยๆ หรือกัปตันเยอรมันโลธามัตเทอุสทับ10เด็กอาจจะไม่ค่อยอยากเก็บตัวนี้ถ้าอายุเยอะหน่อยอาจจะชอบ ยิ่งถ้าดูบอลโลก 90 เป็นกัปตันเยอรมันชูถ้วยบอลโลกครับ อิตาเลีย 90 เยอรมันเป็นแชมป์นี่สมัยก่อนยังเป็นเวสต์เยอรมันอยู่เลย ก็คือโลธามัตเทอุสหัวนวันอีกใบจ้ะที่ไม่น่าจะเป็นนักเตะได้อะหุ่นเหินไม่ให้เลยอะแต่เล่นมานานจัดคือในส่วนของโทมัสมุลเลอร์ลายเซ็นโทมัสมุลเลอร์มีเยอะครับ ทุกรุ่นมีโทมัสมุลเลอร์มาตลอดแต่หา on card จะยากนิดนึง เพราะเหมือนที่บอกตั้งแต่ EP ที่ 1 นะว่าทุกใบเป็น on card หมด ซึ่งบางนักเตะจะหายากมาก นักเตะที่ยังเล่นอยู่จ้ะ อันนี้ซองสภาพแย่หน่อยแต่ไม่เป็นไร ในส่วนของมานูเอล นอยเยอร์ทับ10มั้งใบนี้ขออนุญาตใช่9/10ใบไหนที่ถ้าซุปจำไม่ได้ว่าได้มาไงซุปก็จะไม่พูดนะครับ แต่ว่าถ้าใบไหนจำได้ก็พยายามจะพูดอย่างเช่นเซฟไมเยอร์ไม่ดังเลยแต่เบรกได้จ้ะราคาไม่แพงจ้ะเพราะว่าอาจจะแก่เกินไม่มีคนรู้จักเยอะก็เลยเป็นที่มาในส่วนของราคาที่ไม่แพงมาก แต่ก็ on card เช่นกันเซฟไมเยอร์ แล้วมาไอ้อันนี้ไว้ก่อนนี่เคยเก่งโคตร หายจากโลกไปแล้ว คือในส่วนของเมซุตโอซิล 9/10 ตำนานปืนหรือเปล่า ปิดท้ายด้วยใบนี้ครับ หาการ์ดลายเซ็นเขายาก on card ยิ่งยากหนัก ก็คือในส่วนของไกเซอร์ฟรานซ์เบคเคนบาวเป็นทั้งผู้เล่นที่ได้บอลโลกและผู้จัดการที่ได้บอลโลก หายากโคตรนะเว้ยลายเซ็นเบคเคนบาวเนี่ย เอาจริง เท่ดีอันนี้ทุกชอบ เจ๋งดี อันนี้เป็นนักเตะผสม อ๋อ มีอยู่ 2 ตัวชาติเดียวกัน นี่บอลโลก 2026 อาจจะแพงก็ได้นะอเมริกาเป็นเจ้าภาพ แคปตันอเมริกาคริสเตียนพูลิซิชทับ10ภูซึ่งเล่นบอลลีก ไม่ค่อยได้เรื่องแต่ว่ามันกัปตันอเมริกาอยู่นะจ๊ะ ต่อมาด้วยตำนานอเมริกานี่ jersey number ด้วย 10/10 คลินเดมซี่ ใครดู EPL มานานจะรู้จักคลินเดมซี่จ้ะเจอตำนานผีอีกตัวครับ6ไอ้8/10อาจจะไม่ตำนานผีก็ได้นะ เพราะไปเก่งตอนเล่นอยู่ทีมอื่นคือส่วนของเดียโก้ฟอร์ลาน นี่ครับเดียโก้ฟอร์ลาน อุรุกวัยมีอีกหนึ่งตัว เด็กเก่าหงด้วย อันนี้5/5ในส่วนของพี่หลุยฮัวเรส on card หลุยฮัวเรสเว้ยอย่างเงี้ย5/5นะ พี่หลุยฮัวเรส EP นี้จะปิดท้ายด้วยแก๊งสเปนแล้วกัน แก๊งสเปนมีหลายนักเตะที่ซุปชอบ นี่สเปนอยู่ตรงนี้4/5ไม่อยากบูลลี่นักเตะเลยไม่พูดดีกว่า ใช้โอกาสโคตรเปลืองเลยอัลวาโรโมรัตตะ แต่นี่ทับ5นะโมรัตตะ โมรัตตะราคาจะไม่แพงมากครับ ตัวนี้จะแพงขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เพราะว่าในส่วนของคาซิยาสหา on card ยาก ก็ถือเป็นตำนานสเปนเหมือนกันนะอีเก้คาซิยาส4/5นี่ทับ5หนึ่งนักเตะที่ชอบอีกเช่นกันครับ ราอูกอนซาเลสทับ10ป่ะ ใช่ เสียดายราอูไม่ใช่ทับ5เนาะเสียดายราอูไม่ใช่วันวันด้วย เหมือนราอูวันวันทุกเคยจะบิดแล้วแพ้อะไรสักอย่างครับ เหมือนเคยอยู่นานแล้วนะหลายปีแล้ว เหมือนอย่าง eBay ทุกบิดแล้วแพ้เป็นหนึ่งในนักเตะที่ตอนนั้นเหมือนอยากจะได้วันวันแต่ไม่ได้ เหมือนมาอยู่ใน eBay แล้วบิดแล้วแพ้ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ใบนี้ก็เจ๋งดี สเปนซุทับ5เยอะว่ะ สเปนซุทับ5ไปแล้ว2ใบนี่ใบที่3แล้วอะหาลายเซ็นเขายากเช่นกันครับเซอร์จิโอรามอส นี่ทับ5ในส่วนของรามอสหาลายเซ็นเขายาก นี่ก็ทับ5ว่ะเฮ้ยสเปนทับ5เกือบหมดเลยนอกจากราอูว่าไปแล้วเพิ่งสังเกตเห็นเนี่ย ใช่ เพราะว่าดาวิดวียา ก็เป็นทับ5เช่นกัน โคตรเก่ง ใครดูทันยุคนี้ดาวิดวิยาราอูอะไรเงี้ยเก่งหมดเลยดาวิดวิยาเก่งนะเว้ย ใบนี้เบรกได้มั้งรู้สึก ใบนี้น่าจะเบรกได้ ปิดท้ายด้วยใบนี้เพิ่งแลกมาตอนแรกซุมีเวนรูนี่ one of one ทีนี้พี่เขาสะสม จะเอาเวนรูนี่ one of one ให้ครบเซตทั้งเซตของเอเมเนนเขาก็เลยเอาเวนรูนี่ทับ10มาให้ซุปมัง แล้วก็ใบนี้มาให้แล้วก็ขอเวนรูนี่ไปเหมือนแลกกันอะแลก one of one กันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าซุเอาซาวีธรรมดาไปเขาด้วย คือแลกกันเลยสลับ one of one กันก็คือในส่วนของผู้จัดการ บาซ่าณปัจจุบันครับซาวีเฮอร์นันเดส one of one นะพอเป็นลายเซ็น on card ลายเซ็นเขาไม่หลุดเพราะปกติถ้าใครเห็นสติกเกอร์ลายเซ็นซาวีมันชอบหลุดเพราะเป็นวงกลมคล้ายกับแวนเพอร์ซี่ อันนี้มันก็จะไม่หลุดไงเนื่องจากมันเป็น on card อันนี้ก็จะอีก 20 ใบครับว่าหมดประเทศพอดี เดี๋ยวอังกฤษยังเหลืออังกฤษยังเหลือเนเธอร์แลนด์ อาร์เจน บราซิล แล้วก็โดของโหดแล้วเอาไว้ EP สุดท้าย เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนที่บอกอยากทำคอนเทนต์เกี่ยวอะไร คอมเมนต์ไว้ได้ข้างล่าง ส่งข้อความมาหาซุปมาหาทีมงานก็ได้ มีความเห็นยังไงกับเซตนี้อีกเช่นกันถ้าเคยคอมเมนต์ไว้ใน EP 1และ EP เพิ่มเติมว่าผมชอบตัวนี้มากเลยอยากเห็นอันเนี้ยคอมเมนต์เกี่ยว Eminence อะไรก็อยากเห็นคอมเมนต์เหมือนกันว่ามีความเห็นยังไงกับ Eminence นี้ หรืออยากจะมาเปิดไปได้ว่าพี่มันควรจะมูลค่าเท่านี้อะไรที่ซุปพูดใน EP 1 สามารถทำได้หมด แต่ที่สำคัญสุดเลยก็คือว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ครับเจ้าด้วยนะครับ รวมไปถึง Forbidden Fruit รวมไปถึง Futera United Futera เองนะวันที่ถ่ายกำลังจะมีกิจกรรมมากมายของ Futera ที่ซุปร่วมทำกับเขาไม่ว่าแค่ทีมบอลอย่างเดียวนะครับ การ์ดที่กำลังจะออกมาอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นต้องติดตามทุกช่องทางเลยหรือง่ายสุดเข้าไปใน Open Chat เราเข้าไปติดตาม TikTok เพราะเหมือนที่บอกตอนนี้ TikTok เองของ Soupper Sub ก็จะมีคอนเทนต์ Exclusive แล้วที่ไม่ได้เอามาโชว์ที่เนี้ยเพราะฉะนั้นต้องไปกดติดตาม เหนื่อยจังวันนี้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ